안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง BABYMONSTER กันเพราะว่าในตอนนี้แฟนๆเนี่ยเจอเด็กๆ BABYMONSTER อีกแล้วนะครับ แต่ว่าการเจอครั้งนี้เนี่ยจะมีความรู้สึกที่แตกต่างไปจากการเจอ BABYMONSTER ครั้งอื่นๆ หรือว่าครั้งก่อนหน้านี้นั่นเอง เพราะว่าออร่าแล้วก็รังสีรัศมีความที่ใกล้จะเดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปแบบว่าตัวจริงแล้วเนี่ยเขาแผ่กระจายไปทั่วเลยนะครับ การดูแลสาวๆเนี่ยดูเหมือนจะมีความรัดกุมขึ้นมา มีทีมบอดี้การ์ดมีรถเนี่ยมารับมาส่งถึงที่ และก็ดูเหมือนเด็กๆนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยออกมาพบเจอแฟนๆ เหมือนแบบตอนที่ยังไม่ได้ประกาศ line up debut แล้วที่เดินมาหาได้ เดินมาแปะมือได้บางคนเนี่ยก็ได้ลายเซ็นกันไปเลยนะครับ ครั้งนี้เนี่ย Original Post หรือว่าแฟนคลับนะครับได้บอกใน Twitter และก็แชร์กันต่อมาว่าเจอรุกะอาซาโรราฮารัมอายอนเนี่ยเข้าตึก YG นะครับและเด็กๆทุกคนเนี่ยก็มีรถมารับมาส่งถึงหน้าตึกแล้วก็เดินเข้าตึกกันไปเลย เวลาที่จะแวะมาทักทายแฟนคลับเนี่ยก็คือน้อยมากๆเลยนะครับ เหมือนกับทางค่ายเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าลงจากรถปุ๊บให้รีบเดินเข้าตึกมาเลยทันที เพิ่มความแบบว่าลึกลับเข้าถึงได้ยากเข้าไปอีกตามสไตล์ของ YG เลยนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็ยังมีที่แบบแอบทักทายแฟนๆ หรือว่าแจกโมเมนต์น่ารักน่ารักกันด้วย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีแฟนๆ เจอชิกิต้ากับอาฮยอนนะครับสองคู่ซี้ชิยอนวิ่งเข้าตึกไปแบบเร็วปรูดปราดเลย สวมบทเป็นนินจาแล้วนะครับ ยังไม่ทันจะได้เดบิวต์เลย ก็ซ้อมการเป็นนินจาไปแล้ว เพราะว่าถ้าหากเดบิวต์ปุ๊บเนี่ยจะต้องวาร์ปเก่ง จะต้องหลบหลีก จะต้องพุ่งตัวไปยังที่หนึ่งอีกที่หนึ่งเนี่ยดูอย่างรุ่นพี่ได้เลยนะครับวาร์ปกันเก่งมากๆ ครั้งนี้ชิยอนก็ซ้อมเป็นนินจา แต่ว่าโดนแฟนๆจับได้ทันอยู่ดีนะครับ วิ่งเข้าตึกไปปรูดเลย และแฟนๆก็บอกว่าช่วงค่ำๆเนี่ยมีการสั่งของกินมาด้วย แต่ว่าเด็กๆนั้นไม่กล้าออกมารับของกินเอง จนแบบว่าทางทีมบอดี้การ์ดเนี่ยจะต้องหยิบเอาของที่สั่งมาเนี่ยเข้าไปให้ในตึกนะครับ ไม่รู้ว่าออกมาแล้วเนี่ยจะต้องกลัวเจอแฟนๆถ่ายรูปหรือว่าเข้ามาหาแล้วก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธหรือเปล่าเพราะทางค่ายบอกเอาไว้อะไรประมาณนี้นะครับแฟนๆก็พูดถึงกัน แต่บางส่วนก็บอกว่าอาจจะเพราะว่าสั่งอาหารมาแล้วก็ไม่อยากให้เด็กเบมอนนั่นเนี่ยออกไปรับอาหารจากไรเดอร์เองกับมือก็เลยเด็กๆก็กลัวๆกล้าๆนะครับจะยังไงดีจะออกไปเอาเองไหมหรือยังไงจนพี่บอดี้การ์ดเนี่ยเห็นก็เลยเดินมาหยิบเข้าไปให้นั่นเอง ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับที่แฟนๆเห็นแล้วว่าเด็กเบมอนเนี่ยตอนนี้ก็คือเขาค่อนข้างที่จะหวงตัวขึ้นมาด้วยนะครับอาจจะเพราะว่าใกล้จะเดบิวต์แล้วหรือเปล่าเลยจะต้องมีการเว้นระยะห่างกับแฟนคลับไปก่อน ซึ่งก็ถือว่าทำให้แฟนๆนั้นตื่นเต้นขึ้นไปมากเลยนะครับว่า BABYMONSTER นั้นจะยังไงต่อไปหลังจากนี้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเข้าถึงตัวยากมากขึ้นแล้ว แสดงว่าใกล้จะเดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้วแน่นอนนั่นเองนะครับ YG เนี่ยอาจจะกลัวเด็กๆเผลอพูดอะไรไปตอนที่แฟนๆพยายามถาม เป็นการเผลอสปอยไปหรือเปล่ากับการเดบิวต์นะครับก็นั่นแหละเลยเกิดเป็นแบบนี้ขึ้น ห่วงเนื้อห่วงตัวนิดๆเข้าถึงยากหน่อยๆนะครับ แต่ก็ น่ารักดี อย่างน้อยเด็กๆเนี่ยก็มาเล่นตลกร่าเริงร่าเริงเฮฮาเฮฮาให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นกัน มีแอบโบกมือทักทายกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวที่แฟนๆพูดถึงกันอยู่กับ BABYMONSTER ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน อันยอง